โอ้ค่ะอิง YouTube สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดบุญเด้อจ้าอยู่วัดจ้า กับคุณแม่เถียนจ้าคุณแม่เถียนแม่อิงกับแม่เถียนจ้าส่วนสิได้เมื่อบ้าน มาเด้อจ้าก่อนสิเขารับชมช่องอิง YouTube ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อิงสร้างคลิปต่อไปเด้อจ้า มาเฮ็ดบุญร่วมกันจ้าอยู่วัดป่าเนาะค่ะ เนี่ยซับป่าจ้ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดลาบปลามื้ออื่นเช้า เตรียมไว้แบบนี้ละจ้ากะซั้นเฮาก็บ่ทันเพราะว่าช่วงโควิด-19ช่วงเหตุการณ์สภาพในช่วงนี้ค่ะญาติโยมกะต่างคนกะกักตัวอยู่บ้านไผบ้านมันนะจ้าแต่ว่าแม่อิงกับแม่เทียนก็คือสิขาดวัดบ่ได้จ้ามาทุกมื้อจ้ามื้อนี้เฮาเฮ็ดลาบปลาปลาขาว พี่น้องน้องบัวบานเพิ่นเอามา ค่ะนี่เฮาก็สิมาแปรรูปเฮ็ดลาบปลาแซ่บๆจ้ะ โอ้ยแขนเซาเงาดีขนาดค่ะลาบปลาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเตรียมเครื่องเฮ็ดต้มปลาจ้านี่ ปลา ต้มปลาหม้อใหญ่เลยค่ะล้างปลาสะอาดเรียบร้อยแล้วเรายังก็สิมาเตรียมเครื่องเด้อค่ะสิซอยไว้ค่ะต้มใส่ข่าอ่อนใบบักกูดเอารสชาติของบักนาวจ้ะมื้อนี้จ้ะมะเขือเทศกระเทียม เนี่ย หัวหอมพริกค่ะอู้ต้มปลาสมุนไพรค่ะแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวก็สิมาเตรียมเครื่องเนาะจ้ะเนาะหันนี้เนาะอุ้ยเป็นตาแซ่บตานัวมาเด้อจ้ะเฮ็ดบุญนำกันจ้ะ ส่วนสิได้เมื่อบ้านจ้ะเตรียมกัน ยามมื้อเช้าก็ตื่น มาแต่เช้า <laughs> พุ่นนะ เครื่องทำกับข้าว นะคะ ค่ะ เอาทานี่ค่ะ ปลาถ้วยบักใหญ่ปลานิ่นนาน้ำเขื่อนแม่นบ่พี่นาง จ้ะเพราะว่าเป็นพี่สะใภ้ค่ะอาอิงจ้ะ รู้สึกว่าแม่อิงนี่มันจะรู้สึกว่าคล่องปากมากกว่านะจ้ะจังไดกะมาเฮ็ดบุญนำกันมื้อนี้เฮามาเตรียมเครื่อง สิเตรียมเครื่องต้มยำ เฮ็ดไว้แบบนี้แหละนะจ้าจังไดกะ ฝากแน่เด้อจ้า มาเอาบุญนำกัน ค่ะพ่อ ค่ะเตรียมเครื่องทำลาบปลาค่ะพ่อจ๋า <laughs> เลยสับปลาไว้ค่ะ แล้วก็จะต้มปลาพรุ่งนี้ค่ะพ่อ ได้เตรียมไว้ก่อน <laughs> พรุ่งนี้เช้าก็ จะได้มาลงมือเลย พรุ่งนี้อาหารปลาค่ะพ่อจ๋า ค่ะ หลายอยู่ค่ะ
หลายอย่าง
หลายอย่างค่ะ แต่ละมื้อก็เลยต้องเตรียมกันไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าวัดก็อยู่ไกลหมู่บ้าน เป็นวัดป่าค่ะ คนก็เลยมายากจักหน่อยค่ะ ก็ได้มีแต่โยม โยมผู้ที่
โยม
โยมประจำ แม่ออกประจำค่ะ ที่มาทุกมื้อทุกมื้อค่ะ ผู้ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะ ฮะเนี่ย อิงเตรียมล้างปลาเรียบร้อยเลยค่ะ สะอาดค่ะ ใสแป๊วเลยค่ะ ความคาวก็จะบ่มีเลยค่ะ เบิ่งเครื่องเด้อค่ะ มีบักนาว เฮาสิเอารสเปรี้ยวของมะนาวเด้อจ้ะ แล้วก็มะเขือเทศจ้ะ แล้วฮะนี่ก็สิเป็นหอมบัวแดงจ้ะ กระเทียม อู้ สมุนไพรค่ะ พริกค่ะ มีแต่จากสวน ข่า ข่าอ่อนค่ะ มะกรูดค่ะ เนี่ย ต้นหอมซอยไว้เรียบร้อยจ้ะ เฮาก็สิเอาไปซีลแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้จ้า ฮะนี่ โอ้ย ได้แล้วชุดหนึ่งจ้า เหลือลาบปลายังสับบ่เสร็จจ้า เครื่องลาบปลาฮะนี่ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ ค่ะ นี่ โอเคค่ะ นี่เฮาก็จะซีลไว้เรียบร้อยค่ะ พรุ่งนี้เช้าเฮาก็เอาไปลงหม้อได้เลยตามสบายค่ะ นี่ความเตรียมพร้อมเนาะจ้ะ อยู่วัดเฮาก็สิเตรียมพร้อมแบบนี้แหละจ้า เพราะว่าเฮาบุคลากรน้อย เฮาก็เตรียมไว้ ฝีมือลาบปลาก็สิแม่นแม่อิงนี่แหละจ้า ต้มปลาก็สิแม่นแม่อิงนี่แหละจ้า แซ่บขนาด ไปเมือบ้าน ไปถ่ายคลิปก็บ่ทันแล้วจ้า ในการเกษตรแดดเปรี้ยงๆ อยู่กัน แดดออก มาตกคราวแลงก็เตรียมอาหาร เฮ็ดอาหารอีกแล้ว บ่แม่นเตรียมแต่แค่นี้ค่ะ ตอนแลงก็เตรียมอีก เพราะว่าเฮ็ดหลายเมนูแต่ละมื้อจ้า สามสี่เมนูพุ้นล่ะจ้า ลางมื้อก็ห้าเมนู หกเมนู ค่ะ มื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนนะจ้า มาทักทายกันจ้า ส่ำนี้ก่อน มาทักทาย มารายงานตัว มาขอบคุณ มาสวัสดี พี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนจ้า มาเชิญชวน มาร่วมบุญนำกันจ้า มาเอาบุญหลายๆ ช่วงเข้าพรรษาค่ะ มื้อนี้อาอิงก็สิลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะ มื้ออื่นเช้าเนาะ ว่ามีแนวกินอิหยังแซ่บๆ จ้า บ๊ายบาย ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
จ้า